สวัสดีครับ นี่คือรายการ Yeddo Channel ครับ ก็มาอยู่กับผมคุณเกมทีวี แล้วก็ พี เอ็ม อาร์ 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 นะฮะ แม่งออกคลิปครั้งแรกครับ ขอเสียง พี เอ็ม อาร์ หน่อยครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็มาอยู่กับ
เออ
Rero Gamer นะฮะ ทีวีนะฮะ
<laughs> อ้าย อีโอเคครับสวัสดีครับ
ครับ ไปกันยังครับ ไปหานี่กันอะ
อ้าวอ้าว มันมันเปิดแล้วครับงั้นก็ไปกันเลยครับว่าตอนเช้าครับไม่ต้องกลัวครับวิ่งวิ่งตัวครับ
ลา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  กิฟซี
นี่ครับ เจอแล้วครับมาครับเก็บให้ครบทุกคนนะฮะ
มาแล้วครับ เสียง เสียงมาแล้วครับ มาแล้ว
เดินเดินโอเคครับไปเลยครับ
อย่าแตกอย่าแตกหมู่กัน
เดินตามทางดีกว่าครับ
เฮ้ย มันกระตุกอะไรวะเนี่ย
เก็บสองอันสามอันเดี๋ยวมันก็มาแล้วครับไม่ต้องห่วง
ครับ แม่งมากันเป็นฝูงครับ แม่งกรีดแตกอุ้ยวายตาย
น่า
อีสลบครับ
น่ากลัวมากเนี่ย
ชวบมาแล้วครับเสียง
นี่ขนาดตอนนี่ตอนเช้านะครับไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก
อืม เฮ้ย ไปทางไหนพี่
รอรอน้องเขาด้วย
ชักจะไม่อยากแคสแล้วเนี่ย
กดกด
อื้อหือ
กดชิปกดชิปวิ่งเร็วได้นะครับ
คุณอยู่คนเดียว
กดชิปวิ่งเร็วนะฮะ ชิปหายนะฮะ
แดมเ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 ดม
ปุ่มปะปุ่มปุ่มปะปุ่มปะปุ่มปุ่มปะจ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 ะแม่งกูจะมาพี่พอปหรือไงสัตว์
นี่ไงในถ้ำนี่มีอีกหนึ่งอัน
พี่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 ตัดก่อนได้เปล่าตัดก่อน
ทำไม
เฮ้ยผมไม่รู้สึกว่าอยากจะแคสเลยน่ากลัวพี่
ไม่แคสก็ไม่เป็นไรอะ
เอาไงดีน่ากลัวเนี่ย
เฮ้ยพี่
มันน่ากลัวขนาดไหน
พี่นั่งเล่นทั้งคืนอะเมื่อคืนเนี่ย ตีสี่
มันน่ากลัว มันน่ากลัวไหมพี่
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยวิ่ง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 หมูเฮาหมูเฮา
วิ่งมาเลย กดชิป กดชิปวิ่งมากดชิปวิ่งมาอย่าอย่าไปอยู่ใกล้มันเสียงกรีด
อุ้ยอีเหี้ยแม่งโดนละอุ้ยเหี้ยพ่อมึงตาย
วิ่งไปทางไหนวิ่งทางไหน
พ่อมึงตายยายมันเกิดแม่มันระเบิดตุ้มตับตุ้มต่ำ
แล้วนี่ใครตามตัวพี่อยู่นี่
อยู่ไหนหมดเนี่ย
พี่พี่
อยู่ไหนหมดเนี่ย
กำน้องเขาแยก
เอาตาย
ไปไหนเนี่ย
ตาย ตายนะ ภูมิภูมิ อุ้ยชิบหาย วิ่งวิ่งวิ่ง
หาไม่เจอ
วิ่ง หมูเฮาวิ่ง
เดี๋ยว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 พี่วิ่งไปหา มันตามพี่มาอยู่ไม่เป็นไรช่างมันเถอะ กาก ตอนเช้าไม่กลัวมึงหรอก
โอ้โห แม่งมากันเป็นชุดครับพี่น้องครับ อุ้ยพ่อมึงตายยายมันเกิดแม่มันระเบิดตุ้มต่ำตุ้มต่ำ
เฮ้ย อืม น้องภูมิอยู่ไหนเนี่ยพี่มาแล้ว อ้าวแล้วใครตามตัวพี่มา
พี่พี่ผมผมผมเฮ้ยพี่พี่ตรงไหนเนี่ย ผมผมดิ
<laughs> สับสนสับสนสับสน
เดี๋ยวครับเราจะ
อ่า
moonwalk ครับเราเป็น hardcore ครับ
กลับมาที่เก่าแล้วเนี่ย
อยู่อยู่ไหนกันหมดเนี่ย
เฮ้ยภูมิวิ่งไปทางไหน
ผมวิ่งมั่วแล้วครับ
ใครได้สองอัน วิ่งวิ่งไปให้เก็บมัสตาร์ดครบสิบอัน อือเสียงเสียงแม่งไม่ค่อยจะมีเลยครับ ขนาดว่าปรับ
ครับ
ปรับเต็มเต็มแม็กแล้วนะฮะ
นะครับ
ครับ
เฮ้ยอีกอันหนึ่งครับ
วิ่งครับ เช้าครับ มาแล้วครับเสียงเสียงมาแล้วครับ วิ่งก่อนครับวิ่งก่อนพี่
อยู่ไหนกันหมดแล้วครับผม
โอเค
อุ้ย
เดี๋ยวคงจะเจอกันในมิช้าเป็นแน่แท้ครับผม
อ๋อ
เจอกันที่ทางเศษสามส่วนสี่นะฮะ
มันดูยังไงเนี่ยผมงงมากเลย
โอ้ยพ่องตาย
<laughs> เดี๋ยวตัวนี้จะลุกขึ้นมา นั่น
โอ้ย
ว่าแล้ว
ไม่ง
ว่าแล้ว
พ่องตายยายมันเกิดแม่มันระเบิดโอ้ยเฮียเฮีย กูตกใจ
ตอนตอนเช้าโถกากโอ้ยติดใบไม้อ่ะ
วิ่งก่อนไหมพี่ แม่ง
มันมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยวิ่ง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 ไอ้เหี้ย
พอยิ่งเก็บยิ่งยิ่งเก็บเยอะมันยิ่งตามปีตูด
อืม ไม่มีไม่มีวิ่งวิ่ง มายังพี่ข้างหลัง
โนยังไม่มาเลยน้อง
เฮ้ยพี่
เห็น
ครับผมอะไรครับอะไรครับอะไรยังไม่มาครับ
เห็น
หวายแม่งมาแล้ว
มาแล้วครับหลังไวๆมาแล้วครับ
<laughs> กูรบกวนนี่หว่าเอ้ยโทษ
งง
ก็ก็คุณจิม
แม่งมาสองตัวมาโคตรไวเลย
คุณ คุณจิมมี่ในในในอะไรนะ ในสกาย
สกายครับ
ครับ คงจะรู้
อ้าว
คงจะรู้จักใน จี ที เอ Day สี่นะฮะ
รู้จักกันเหรอ
<laughs> น้องเกม
เสียง
ผมจะวิ่งลงน้ำวะเนี่ย
เขาแคส น้องเกมเขาแคสอยู่ครับผมน้องจิม
ครับ
อ๋อโทษทีครับ
ครับ
ไม่เป็นไร
โอเคครับไปแล้วครับไปครับ
ว้ายพงตายใจมันเกิดแม่มันระเบิดตุบตับตุบตับ เหี้ยพงตาย
โอ้แรงแรง
กูอักเสบนะเนี่ย น้องกูยิ่งไม่สบายอยู่ไอ้สัตว์ อุ้ย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเออเออ มันจะตามอะไรกันนักหนาเนี่ยฮะ
อยู่ไหนเนี่ย
<laughs> ปัจจุบันยังไม่เจอน้องภูมิเลยครับผม
อือหือเย็ดดูเลยฮะ กูจะพูดถึงชื่อรายการกูทำไมวะเนี่ยอู้อู้อู้
อืม อืม วนมาที่เก่าแล้วครับเนี่ย
อย่าไปที่ถ้ำนะฮะ
อื
อืม
มนอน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 เครื่องสี่สูบชัดๆวิ่งขนาดนี้อ๋อ
วุนวอล์กอยู่ตลอดเวลาครับพี่น้องครับ พี่นำไปครับ
อืม อุ้ยแม่งเต็มหัวเลยโอ้ยติดติดตกใจต้นไม้หล่นทับ
โอ้ย วิ่งวิ่งพี่วิ่งตามมา
มันมาเหรอ
เออเร็วพี่ตามมา
มันจะแสงแล้วแสงแล้ว
เฮ้ยวิ่งวิ่ง
เรื่องวิ่งนี่อย่าให้บอกไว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 
ต้นไม้นี่ระวังหน่อย
ไม่ชอบหล่นต้นไม้แบบเนี้ยนั่น
วิ่งมาพี่
ตุก น้องภูมิน้องภูมิอยู่ในสารระบบหนึ่งนะครับ
เจอเจออีกอันแล้วครับ เจ็ด
ผมเจอตัวเหี้ยอะไรรู้สีม่วงๆเนี่ย
เจ็ดอันแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ยเจอกรีดครับกรีดครับกรีด
โดนกรีดแล้วครับ
ครับ
กรรม
สงสัย
พี่หันหลังไปพี่โดนกรีดแน่นอนเลยเนี่ย
ครับ
ตัวอะไรไม่รู้สีม่วงๆตามผมมาเนี่ย
อย่าหยุดอย่าหยุดนะ
นั่นแหละครับ เอ้ยในนี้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 มีอันหนึ่ง อยู่ข้างหลัง เราคงจำกันได้นะนี่ไปแล้วครับ
อืมอืมเฮียบักครับ พี่น้องครับ
โอ้โหมากันแล้วครับ
บักครับ
อุ้ยโอ้โหตกใจแม่ง
โอ้โหแม่ง
กรีดใส่หน้าอีกแล้ว
พี่วิ่งไปอย่าหยุดวิ่งไปอย่าหยุดตามหลังมาติดๆแล้ว
เออ โอ้ยตกใจเสียงกรีดอีกแล้วครับ
ตอนนี้ได้มาแปดอันแล้วนะฮะ
อยู่ในถ้
ถึงว่าโอ้โหติดตูดกันเลยใช่ไหมครับ
ครับ เหลืออีกสองอันครับเหลืออีกสองอันก็จะ
อย่าหันหลัง
mission complete
ำพี่ผมอยู่ที่ถ้ำอ่ะผมอยู่ที่ถ้ำเนี่ย
อ๋ออยู่ที่ถ้ำปะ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 
น่ากลัวมากเลยพี่เดี๋ยว
พี่พี่ตามหลังมา เฮ้ยพี่ตามอยู่เปล่าเนี่ย พี่เช็ค
มันจะมาหาผมไหมเนี่ย
พี่เช็ค
ครับอุ้ย
ตามอยู่เปล่าเนี่ย
พี่พี่ อยู่ไหนแล้วอะตอนนั้น
แปลว่าตอนนี้เราหลงกันแล้วฮะ
ใช่ครับ
แตกหมู่ครับ
พี่
เฮ้ย
อ้าย
พี่กำลัง
ตัวสี
แม่
จะวิ่ง
ม่วง
งโดนกรีดครับ
ไปที่ถ้ำ
speed เลยครับ มาทุกช็อตครับอือหือ
ไอตัวม่วงมันมาอีกแล้ว
เฮ้ยพี่เก็บได้อีกอันหนึ่งแล้ว
กระหน่ำกรีด อ้อย
อ้าวใครตาย
ผมครับ
กำ
เฮ้ยไม่ใช่ผม
น้องภูมิเหรอ
ไม่รู้นะครับ แต่มันยังไม่ถึงผมเลยไอ้สีม่วงๆอ่ะ
เฮ้ยแล้วใครตายอ่ะ ผมเปล่า ไม่ใช่ผมนะพี่
น้องวิ่งได้อยู่ใช่ป่ะ
วิ่งได้อยู่ครับ
อ๋อแสดงว่ายังไม่ตาย
ผมตายยังไง
ถ้าตายแล้วมันจะตัดตัดไปด้านหน้าเลยอะครับ
ครับ
ครับผมงั้นไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมไปก่อนเนาะ เฮ้ยน่ากลัวครับบ๊ายบายครับพี่
โชคดีครับ
<laughs> โอเคครับไป
แต่แต่เราสองคนครับแม่งสลายโตเยินอยู่ครับ
ครับเหลืออีกอันเดียวครับน้องน้องเกมครับ ถ้าเจอถ้าเจอไอ้ทิงกี้วิงกี้ที่มันผูกคอตายนี่ไงพูดถึงเจอเลยครับผมสิบอันครับเย้
Mission complete
Mission complete ครับผม
โอเคครับ ก็
You won
โอเคครับสำหรับ part นี้ก็จบกันไปแล้วครับ เจอกันใหม่ part หน้ากับเกมที่มีชื่อว่า
Slendy ทับเอ้ย
<laughs>
Slendytubbies ครับผม
โอเคครับสำหรับ part นี้ก็ bye bye ครับ โชคดี See you again เจออาบิชีนะครับ
อ่าบ๊ายบาย